ทุกวัน เออ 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 เออ
สวัสดีครับ เช้านี้ ตอนนี้ก็อยู่จันทบุรีนะครับ ก็ระยะทางอีก ยี่สิบ กิโลก็จะถึงอำเภอมะขามจันทบุรีนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปถ่ายงานนะครับ มีรถแห่ด้วย
เออนี่บรรยากาศดีเลยดอก
ที่วัดท่าเรือชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เซลฟี่ดอก แม่ท้องมืด
ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ
ช่องสโค
ก็จะเป็นเขาเนาะ
ว่าไงแป๊บไอ้น้อง ผมไงน้องแล้วนะร้องจัดสิข้างล่างตรึม มานี่เขาไม่กินเรา มานอนงาน มาตัวนี้ ปักหัวแดง เนี่ย
รถรถรถ
ลง
เขียน
ตอนนี้
ที่เดียวยังเขามันใจ
แป๊บ
เดี๋ยวเวลา เวลาที่ต่าง
มาเลยกิจกรรมนะครับ บริมาตรการศึกษาครับบริมาตรการ มาเรากิจกรรมนะครับ บริการไหนที่บริการอะไรเลยตอนนี้ ไหนแบบไหน ก็ ที่บริการ
อืมอันนี้ก็น่าจะปลูกอันนี้ครับปลูกทุเรียนหรือเปล่าครับแต่ก็ยังใช้สแลนนะครับอ๋อทุเรียนต้นเล็กๆ
พี่พูดแล้วไปในเพื่อนอยู่นี่ จับ เขาเลยมาให้เป็นจังหวะแป๊บ จะเก็บกด ปล่อยกับปล่อย
เป้าหมายที่ เกาะช้างจังหวัดตราดนะครับ
นี่นี่มันนั่งเด็กที่ละ โอ้ฟัง โอ้ฟัง โอ้
ออกมาถึงจันทบุรี